สวัสดีค่ะทุกคนจ้ะ วันนี้นะคะ เรามีออเดอร์อันนี้คืออะไรลูก ดีท็อกเหรอ
ครีมหนึ่งแล้วก็ครีมสิบค่ะ
ครีมสิบใช่ไหม แล้วอันนี้เปิดซี่มีอะไรข้างในเนี่ย
มีอะไรเอ่ย
รับทรัพย์นะคะประมาณนี้ โอ้ยอีกแล้วดัดเข็มขัดแบบนี้ทึกด่าแล้วบ่ โอ้เก้าโมงครึ่งแล้วพอดี พอดี
ไปกันนะสิมา
ว่า
ไปไง
ประมาณ พอก่อนค่อยสิตัด ขับรถไปประมาณสามสิบกิโลนะคะ เพื่อที่จะ
ไปเอากระติบข้าว
ใช่ แต่ว่าตอนที่วันที่สามน่ะอยู่บ้านเฮานี่นะโบเนาะมันก็บ่ได้ไกล แต่อันนี้มันไกลเราก็ต้องขี่รถไปเอา นะคะ ทุกคนขอบคุณพี่น้องหลายๆบ่มีไผยกเลิกออเดอร์เลยได้โบ เขาน่ารักแฮง วีจงกรุ๊ป เขาน่ารักแฮงเขาบ่ยกเลิกออเดอร์เลยแต่ละคนอายก็อายบอกเลยว่าพี่น้องอยู่เคียงข้างอายอายก็อยู่เคียงข้างพี่น้องนะคะ ทุกคน
เสมอเสมอ
เสมอนะคะอันนี้ร้านเจ๊ตำวันนี้เราก็ช่วงนี้เราไปอยู่ทางพุ่นก็ไปสิงกับอาหารทางพุ่นจ้ะ ขายจุดเลยได้ไหม อย่าลืมบอกเด้อ นี่นะเออ
นี่บอ
ตอนแรงก็สิพากันแพ็คของแล้วก็มื้ออื่นเช้าไอ้ก็สิไปส่งเลย ถ้าเป็นไปได้นี่นี่เฮ็ดประมาณ หลายอย่างอยู่เด้อโบหลายอย่างเลยแหละ ถ้าถามว่า สามารถทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันก็ใช้เวลาเหมือนวันนี้น่ะ ทุเรียนน่ะเนาะ ผลไม้อ่ะน้องทิวเพิ่น บ่ได้ไปโรงเรียน เพิ่นก็ขายซอยแม่เพิ่นได้อยู่ นะคะ แต่ว่าทุเรียนมันนี่ อายก็ต้องไปปอก แต่ถามว่าปอกเก่งหรือยังยังไม่เก่งหรอกค่ะ ก็ยังเป็นแผลเต็มหมอกเต็มมืออยู่ แต่ก็คิดว่าคนเฮาอ่ะก่อนที่จะสำเร็จมันก็ต้อง หมดฤดูก่อนนะนะโบ <laughs> บ่แม่นว่ามันต้องมีบาดแผลนะ มันต้องหมดฤดูก่อน
ฤดูหน้าค่อยเอาไหม
โอเคฤดูหน้าเราก็จะดีขึ้น แต่ว่าทุกคนจ๋าเดี๋ยวไอซิว่าให้ฟังเนาะเอ่อมีคนทัก บอกไอในไลน์บอกว่าเอ่อวิธีการดูทุเรียนน้องไอจะดูอย่างนั้นอย่างนี้นะคะไอขอบคุณพี่น้องหลายๆเดี๋ยวจะเด้อไอเฮ็ดหยังพี่น้องก็เป็นห่วงเป็นใยไอขอบคุณแฮงไอโชคดีที่พี่น้องอ่ะฮักแพงไอนะคะ เอาทุเรียนก็อยากให้เอาทุเรียนอันที่พอขายเลยน้องไอจะได้ ไม่ ไม่ลบทุนอ่ะ รู้จักลบทุนไหมแก ไม่ขาดทุน เพราะว่าถ้าสมมติน้องอายเอาทุเรียนที่มันดิบ แล้วพรุ่งนี้มันก็ต้องเบาๆไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าเนื้อน้องอายนะคะเพิ่นก็เป็นห่วงอายเนาะอายก็ อายก็ด้วยความที่เราบ่ได้มีประสบการณ์นะคะอายก็ เอาไปใส่มันก็แม่นอีหลีนะคะ ทุกคนเพราะว่าทุเรียนมันเบาไปข้างหน้า แต่วันที่อายไปเอานั้นมันเป็นทุเรียนดิบมื้อนี้ก็ต้องเบาอีกมื้อก็ต้องเบา ไม่ใช่แค่ทุเรียน มันก็ผลไม้ทุกๆชนิดใช่ไหมโบเออแล้วพอที่นี่แบบว่าถ้ามันเบาขึ้นมันเป็นประดงประแดกบ่แม่นว่าสิขายราคาแพงขึ้น ลดลงอีกนะคะ รอบแรกไอไปเอาเนาะไอเอามา ห้าสิบเจ็ดจุดห้ากิโล นะคะ รอบนั้นน่ะทุเรียนแต่ละวันทุเรียนไม่เหมือนกันเนาะรอบก่อนน่ะไอไปไอก็ได้กำไรเกือบ สองพัน เส้นแรกนะคะเออก็แบ่งคนละครึ่งกับพี่สาว แล้วก็มาเซตที่สองไอไปรับเขาเลนนี่เลย ไอก็ไปรับทุเรียนของจันมา มันเป็นลูกแบบว่าสวยงามขัดขัดแบบพรีเมียมเลยพี่น้อง ได้ทุกภูแต่ว่ารอบแรกนะมันเป็นทุเรียนอ่อนดีแต่ไอบ่ขาดทุนพี่น้องเขาบ่ให้ไอเลือกเนาะนั่นแหละค่ะ รอบสองนี่เจหมวยสกลนครไอไปเอาเอานะเพิ่นแนะนำในการขายเพิ่นบอกเลยว่า คือเฮาฮู้ว่าเขาเจ้าแบบว่าจริงใจกับเฮาทุเรียนตากฝนหยังเพิ่นก็บ่เอาอย่างนี้ไอก็รู้สึกว่าเออเพิ่นก็แนะนำแต่ว่าเพียงแค่ว่าวันนั้นน่ะ มันเป็นทุเรียนดิบนะมันเป็นทุเรียนเกรดเกรดค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วไอก็เลยรับมาสูงมันรับมาโลละร้อยยี่สิบห้าไอก็มาขายร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าทุเรียนชุมแพชุมพร <laughs> ทุเรียนชุมแพมาสิทุเรียนชุมพรอ่ะไอมาขายแค่ร้อยสี่สิบบาทนะคะก็ได้กำไรนะทุกคนก็เป็นอ่าเขาเรียกยังความสำเร็จเล็กๆน้อยๆพี่น้องจ้ะอันนี้ติ๊บข้าวค่ะติ๊บข้าว แต่เราไม่เอาไม่ได้เอาตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ติ๊บข้าวแบบนี้นะไอขายแค่ร้อยเดียวพี่น้องถ้าใครอยากได้ก็บอกไอได้นะคะ
สิบุกเราตอน
นี่นะคะ
นี่มาของเจ้า
แม่โอ้หนักเลย อันนี้จากอันนี้แม่
ยี่สิบสามใบจ้า
แล้วทรงกลมเด้
เออบอแต่ตัวนี้มันคนละเจ้าแต่ตัวนี้มันเจ้าเดียวเลย
มาเบิ่งอันนี้ทรงยาวนะคะหนึ่งสองหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปด
เออมันมีตัวสามตัวนั้นนะตัวสีแดงเจ้านี้คนละเจ้า
อืม อ่ะ
จ้า
จ้ะ
ได้แม่สิไล่บางอีกเยอะ
จ้ะจ้ะโอเคเดี๋ยวแม่ใส่ให้หนูด้วยค่ะ
จ้า
โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาน้องโบไปซื้อหมาน้องหมาก่อนไปค่ะ
เอาไปหันละเดี๋ยวบ่เป็นยังไงไม่จะเก็บให้ดอก
แม่ค่ะสู้ชีวิตแฮงโอ้
เจ้าเอาเอาไว้นำรถกันเดือนเดเล่กันอยู่
โอ้ห่อนแท้กุญแจอยู่น้ำไผ่ต้องคอยเหรอ เตรียมพร้อมขนาดป้อปลาหมึกกระจนปิว ตัวโกงโตเกียว แล้วเราก็ได้อันนี้ด้วยนะอีอาชื่อดำ คุณชื่ออะไร ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เรียกทรัพย์ได้ละสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ออเดอร์ติ๊บเข้าก็ได้เข้ามาแล้วเด้อนี่นะคะนี่สองร้อยบาททรงนี้สองร้อยบาท อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน ใหญ่ได้นี่ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่ หน้ายังใหญ่เลยนี่ อันนี้ใหญ่กว่า
เออ ใหญ่กว่า
อืมข้างในก็จะกว้างแบบนี้เนาะ
ค้าของเราได้เข้ามาแล้วประมาณ สี่สิบ ชิ้นนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้อีกก็เป็นรอบหน้าก็เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน อันนี้ ทรงสูงเนาะ ทรงสูง สองร้อย บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สั่ง สอง สาม สี่ ห้า อัน ค่าส่งก็ ห้าสิบ บาท ทรงเตี้ยแบบนี้ ก็ สองร้อย เหมือนกัน ว่าง่ายทุกอย่างคือ สองร้อย ยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใหญ่มาก บางคนบอกเอาไปใส่ข้าวก็เวลาไปขายของคืออันนี้อาเซียไปใส่เงินนะคะ เอาไปใส่เงินนี่ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่ง จำนวนจำกัดนะคะ รอบต่อไปบอกเลยว่าวันอาทิตย์นะคะ
อันนี้ทรงปิ่นโต
ทรงปิ่นโตเนาะ อันนี้ทรงฟักทองนะ อันนี้ก็เป็นทรงปิ่นโตใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวอาจจะใส่เงินนี่นะคะ อาก็จะใส่เงินเลย นี่เป็นเงิน ขายทุเรียนล็อตก่อน ขายทุเรียนล็อตนี้ ส่วนมากเพิ่นซีโอนจ้ะ ทุเรียนส่งกรุงเทพไหม กรุงเทพไอ ไม่ได้ส่งนะคะทุกคน แต่ว่าผู้ใดอยากสั่งให้พี่น้องแถวๆนี้นะ ไอส่งให้ได้นะคะ รับทรัพย์นะคะ แล้วเราก็เอาหลวงพ่อรวยใส่ แล้วเราก็จะรวย ใส่ลงไป แล้วเราก็จะรวย เดี๋ยวจังหน่อยสิพาน้องโบมา ก็พร้อมที่จะส่งมากเลยนะคะทุกคน
เจ้าบ่มีในอันนั้นบอกเขาจะเขียนเอาอยู่
ฮะ นี่ สำนีบอกเอาสามศูนย์บอก
แม่นจ้ะจ้าคนเขียนไว้ อันนี้บอกใช่ไหม
เออเออ
เงินใช่ไหม
จักแล้วเขาบริหับ
โอ้โอ้ย
ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ พากันแพ็คก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะส่งพรุ่งนี้วันนี้ไม่ทันค่ะ ดารณี ได้ ไอก็ขายได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าอันเนาะนี่นะคะก็พรุ่งนี้ไอก็จะไปส่งตอนนี้เหลือสินค้าอยู่ที่ ยังไหม ยี่สิบอันอันนี้เป็นอันใหญ่ด้วยจ้ะ อันนี้อันใหญ่ไอขายสองร้อยห้าสิบคือใหญ่มากคือใหญ่มากสองร้อยห้าสิบค่าส่งสามสิบบาทนะคะทุกคนคุ้มแน่นอนกินเป็นครอบครัวแต่อันนี้คือสไตล์แบบว่า เอาไปวงไปวัดก็ใหญ่เหมือนกันอันนี้สองร้อยค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปกินชาบูนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆได้จะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย